มาดูกันว่าเรารู้จักลูกเต๋าทุกแบบหรือยังเริ่มจากแบบ standard สีขาวทั่วไป ก็จะมี 6 ด้าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเซตลูกเต๋าคาสิโน ที่เอามาให้ดูวันนี้เป็นแค่ลูกเต๋าส่วนหนึ่งที่พี่เดกิมีนะคะ ลูกเต๋าเซตอื่นๆ ก็จะอยู่ในกล่องเกมต่อไปเป็นเซตหลากสี ด้านที่ไม่ใช่ตัวเลขก็มักจะแทนเลข 6 ส่วนอันนี้เป็นลูกเต๋าจากเกม Age of Sigmar เกมนี้ใช้ลูกเต๋าเยอะมากเลยนะคะ นอกจากเซตนี้ก็ยังมีอีกนะ เกมอะไรก็ไม่รู้ใช้ลูกเต๋าเยอะมาก ต่อไปก็เป็นเซตลูกเต๋า D20 หรือลูกเต๋า 20 ด้าน จากเกม Magic the Gathering ที่พี่เดกิเคยไปแข่งระดับนานาชาติ ลูกเต๋าประเภทนี้ทอยได้ 20 ด้านเลยนะคะ เก๋ๆดีส่วนใหญ่เราจะไม่เจอในเกมทั่วไปเท่าไหร่ ทุกคนเคยเล่นอันนี้ไหมคอมเมนต์มาหน่อย มาต่อกันที่เซตลูกเต๋าสีม่วงจากเกม Dungeons and Dragons เซตนี้มีลูกเต๋าหลายแบบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม 6 ด้านแบบปกติ เกมทั่วไปก็มักจะมีลูกเต๋าทรงนี้ อันต่อไปก็จะเป็น D20 ที่เพิ่งโชว์ไปเมื่อสักครู่ ทอยได้ 20 ตัวเลข ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นลูกเต๋า 8 ด้านหรือว่า D8 อันนี้ก็เป็นอีกอันที่จะไม่ค่อยเห็นในเกมทั่วไป ใครเคยเล่นคอมเมนต์มาหน่อย ส่วนอันทรงสามเหลี่ยมก็จะเป็น D4 4 ด้าน อันนี้ก็ D12 มี 12 ด้าน เคยเห็นกันไหมเอ่ย ปกติจ๋าเล่นเกมทั่วไปก็ยังไม่เคยเจอเลยนะ มาต่อกันที่ D100 หรือว่าลูกเต๋า 100 อันนี้ก็จะทอยแบบ 10 20 30 อะไรอย่างงี้ ส่วนลูกสุดท้ายก็ D10 มี 10 ด้าน มีเลข0ถึง9 มีใครเคยเห็นแบบอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ อยากจะรู้เหมือนกัน ใครอยากให้รีวิวลูกเต๋าประเภทไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์มาได้นะ มาต่อกันที่ลูกเต๋าเซตถัดไป อันนี้ก็มาจากเกม Age of Sigmar เซตนี้เหมือนจะเป็นเซต D10 หมดเลย ก็คือลูกเต๋า 10 ด้าน เซตถัดไปเป็นลูกเต๋าหลากสี มีทั้งจากเกม Warhammer แล้วก็ Age of Sigmar อีกแล้ว พี่เดกิลองทอยลูกเต๋าอันนึงให้ดู พี่เดกิบอกว่าถ้าทอยแล้วลูกศรหันไปทางไหนเราก็จะยิงไปทางนั้น ฟังดูมันก็น่าเล่นดีเนาะมาต่อกันที่หมวดเบ็ดเตล็ดเล็กน้อย พอดีไอเทมถัดไปเนี่ยมันไม่ใช่ลูกเต๋า แต่มันเป็นวงล้อชีวิต คือมันเป็นแม่เหล็กสองแผ่นที่มาติดกัน แล้วเราก็สามารถหมุนหมุนตัวเลขได้ ลืมบอกว่ามาจากเกม War Machine ส่วนเซตนี้ก็มาจากเกมเดียวกัน เป็นแบบเขียนแล้วลบได้ อันนี้ก็เกมเดียวกัน มันหลงหลงมา อันนี้เป็นลูกเต๋า D4 หรือว่าลูกเต๋า4ด้าน จริงๆจ๋าก็เพิ่งรู้จักลูกเต๋าประเภทนี้ได้ไม่นาน ทอยแล้วมันก็ยังไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่ ส่วนอันนี้หินใสสี เป็นแค่ไอเทมเสริมเฉยๆ ไม่ได้มาจากเกมไหนเป็นพิเศษ